สวัสดีค่ะทุกคน เคยไหมคะ รู้สึกว่าวันวันหนึ่งเนี่ย มันผ่านไปเร็วมาก แป๊บเดียวเช้า กลางวัน บ่าย เย็น เอ้า ยังทำงานไม่เสร็จเลย การบ้านก็ยังไม่ได้เริ่ม โปรเจกต์ก็ใกล้ deadline เข้าไปทุกที หลายคนพูดว่าไม่มีเวลา แต่จริงๆแล้ว เรามีเวลาเท่ากันทุกคน คำถามคือ เราจะจัดการมันยังไง วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่อง การจัดการเวลาทักษะง่ายๆ แต่ทรงพลัง ที่จะเปลี่ยนชีวิตนิสิตให้มีระเบียบ และมีเวลาว่างเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลย ทำไมเราถึงควรจัดการเวลาให้เป็น เพราะว่าชีวิตในมหาลัยไม่ได้มีแค่การเรียนใช่ไหมคะ ยังมีงานกลุ่ม งานเดี่ยว กิจกรรม ชีวิตส่วนตัว ไหนจะซีรีส์ ไหนจะนอนเล่นมือถืออีก ถ้าเราไม่มีแผน ไม่มีระบบ วันๆก็จะหมดไปกับเรื่องจุกจิกจุกจิก แล้วงานสำคัญก็จะถูกดองไว้เรื่อยๆ แล้วจะเริ่มจัดการเวลาได้ยังไง ข้อแรกเลย วางแผนล่วงหน้า ลองใช้ To Do List หรือแอปปฏิทินง่ายๆก็ได้ค่ะ แค่เขียนออกมาว่า วันนี้ต้องทำอะไรบ้าง จัดลำดับความสำคัญให้ชัด เช่น งานที่ต้องส่งพรุ่งนี้ให้ทำก่อน งานที่ยังมีเวลาไว้ที่หลัง ข้อสอง ใช้เทคนิค โพโมโดโร หลายคนอาจเคยได้ยิน เทคนิคนี้คือ การทำงาน ยี่สิบห้า นาที แล้วพัก ห้า นาที มันช่วยให้เราโฟกัสได้ดีขึ้น ไม่ล้า ไม่เบื่อ และรู้สึกว่าทำอะไรเสร็จเป็นชิ้นๆ ข้อสาม จัดการเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ต้องเครียดกับการใช้เวลาให้คุ้มทุกวินาทีก็ได้นะคะ ถ้าเราวางแผนดี เราจะมีเวลาพักผ่อน ทำสิ่งที่ชอบ หรือพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นได้อีกเพียบเลยค่ะ สุดท้ายนี้อยากฝากไว้นะคะว่า ทุกคนมีวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน สิ่งที่ต่างกันคือ ใครใช้มันยังไง